สบายดีสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุสาวลาวมาเด้อจ้ามากินมะม่วงนำกันเด้อจ้ามะม่วงกับมะตองเนาะมากินส้มยามแลงจ้า มาเด้อพี่น้องมากินส้มนำกันเนาะ
เห็นเขาใส่นี้ พวกนั้นน่ะ แล้วก็หมุนเอา
อืม บ่มีอุปกรณ์อุปกรณ์จำเป็นเนาะ
แต่นี่มันต่ำไปของเขามันสูงไง
กินมะม่วงกับมะตองนำกันเด้อ มามาพี่น้องมากินมะม่วง
พี่ยืมอันนี้ก่อนอะเท่ดี
มากินมะม่วงกับมะตองนำกันเด้อ
ยืมเนี่ยพานเนี่ย พานแก้วเนี่ย
มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
ก่อยแล้วก็ถูอย่างเยอะ
กินมะม่วงเด้อ มะม่วงมันหน่วยใหญ่ใหญ่ กินมะม่วงกับมะตองจ้ะ อืม
พี่ไม่เอาลูกมาโชว์ด้วย
มะตองส้มส้ม
ไม่เอาลูกมะม่วงใหญ่ๆนั้นมาโชว์เขาอะ
มาเด้อทุกคนมากินมะม่วง มากินมะม่วงกับมะตองนำกันยามมื้อแลงเนาะ
ไม่ตอบอะไรหรอกไอ้ก้อยพูดคนเดียวอยู่
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บนำกันจ้า ฝากติดตามช่อง สุสาวลาวแหน่เด้อจ้าทุกคน
มะม่วงมีสองสายพันธุ์
นะ เบิ่งบักม่วงก็ใหญ่ใหญ่เบิ่งแหน่ทุกคน
อ่ะอันนี้
สาวลาวบ่เคยกินบักม่วงใหญ่ขนาดนี้เลยบ้านเราบ่มีเนาะ บ้านเขาเจ้าอะหน่วยละโลนะ
อันนี้ลูกเล็กกว่า
เป็นตาแซ่บ อันนี้ก็หน่วยใหญ่คือกันแต่ว่าสาวลาวปาดครึ่งหนึ่ง <laughs> มาเด้อทุกคนมากินบักม่วงเนาะแซ่บๆนำกันจ้า
สาวดอยจกไปครึ่งนึง
ฝากติดตามช่อง YouTube สุสาวลาวแหน่เด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย สบายดีเด้อ